คนเกิดลัคนากันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดดเด่นที่สุดในเรื่องของการติดต่อการค้าการขายรวมถึงการเข้าสังคม การพบปะเพื่อนฝูงจะให้โชคลาภ รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้นติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับ คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนากันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูกันเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องเงินทองปากท้องของคนเกิดลัคนากัน การเงินของคนเกิดลัคนากันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องการเงินของคนลัคนากันนั้นให้ระวังจะมีปัญหาในช่วงนี้เองคนลัคนากันนั้นจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้น รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยเรื่องรายรับเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ โดยเรื่องของการเงินของคนลัคนากันเนี่ยมันจะอยู่จนถึงวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และให้ระวังเรื่องของสุขภาพมาจากเรื่องของโรคทางเดินอาหาร รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยการที่จะเสริมดวงชะตาเนี่ยให้ท่าน ไปช่วย ถวายค่าน้ำค่าไฟแก่วัด หรือว่า ไปช่วยในเรื่องของ เกี่ยวกับหลอดไฟหรือถวายหลอดไฟให้แก่วัด รวมถึงการที่ไปเติมน้ำมันที่ตะเกียงให้แก่วัดหรือศาลเจ้าก็จะเป็นการแก้เคล็ดลงไปได้นะครับผม และหลังจากวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนไปแล้วเนี่ยเรื่องของการเงินของคนลัคนาพิจิกเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นและจะโดดเด่นมากในเรื่องของการที่ท่านเนี่ยเข้าไปพบปะเพื่อนฝูงสังคมติดต่อการค้าการขายติดต่อลูกค้าเนี่ยท่านจะมีโชคลาภและโชคลาภที่มีเข้ามานี้ของคนเกิดลัคนากันนั้นเนี่ย นอกจากจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของการติดต่อการค้าการขายแล้วเนี่ยในเรื่องของยอดขายต่างๆของคนลัคนากันจะเพิ่มขึ้นและยอดขายของท่านเนี่ยจะดีขึ้น ไปจนถึงวันที่ สิบสาม เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของคนลัคนากันในเรื่องของการติดต่อหรือยอดขายของท่านที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงนี้นั่นเองนะครับ การงานของคนเกิดลัคนากันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การงานของคนลัคนากันย์ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เรื่องการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่น แต่ในเรื่องของการงานของคนลัคนากันย์นี้เนี่ย ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นนะครับ ซึ่งการงานของคนลัคนากันย์เนี่ยจะกลับมาโดดเด่น หรือว่าสามารถที่จะมีงานใหม่เลื่อนตำแหน่งโยกย้ายงานไปในตำแหน่งที่ดีเนี่ยก็คงจะเป็นช่วงของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ ยังไงคนที่ต้องการสมัครงานใหม่หรือหางานใหม่นั้นต้องอดทนใจรอสักนิดนะครับ เรื่องของความรักของคนเกิดลัคนากันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นมากสำหรับคนที่โสดนะครับสำหรับใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะห่างเหินกันมาจากเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เรื่องของบุตรเนี่ยอาจจะทำให้มีความขัดแย้งกันในเรื่องของความรักและช่วงนี้เองความรักของคนลัคนากันเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดมีความเครียดสะสมมานะครับผม หรือในเรื่องของคนที่ ยังไม่แต่งงานเนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยต้องรอไปก่อนนะครับผมจะ เข้ามาอีกทีน่าจะเป็นประมาณช่วงของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามาและในเรื่องของความรัก นอกจากจะหมายถึงในเรื่องของความรักแล้วยังหมายถึง คู่หนี้คู่สัญญาหุ้นส่วนหรือว่าหมายถึงในเรื่องของ การร่วมลงทุนหรือในเรื่องของการที่มีโชคลาภมาจากเรื่องของการแบ่งปันในการร่วมลงทุนด้วยเช่นกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยคนลัคนากันย์ในเรื่องของความรักเนี่ยจะต้องอดทนที่จะผ่านปัญหานี้ไปให้ได้นะครับซึ่งปัญหานี้ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับเพราะยังไงก็ตามความรักของคุณเนี่ยก็ถือว่าแฟนหรือว่าสามีหรือภรรยาของคุณเนี่ยถือว่าช่วงนี้เนี่ย คนค่อนข้างที่จะใจเย็นและอดทนดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีความอดทนพอก็จะสามารถผ่านตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคนเกิดลัคนากันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญสำคัญเนี่ยอยู่หนึ่งเหตุการณ์นะครับมาติดตามรับชมรับฟังกันเลยว่าเป็นเรื่องราวใดนะ คนเกิดลัคนากันย์หลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลขสามทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าสู่ภพสุภะของคนลัคนากันย์ในช่วงนี้เองคนลัคนากันย์นั้นจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของการค้าการขายการติดต่อซึ่งโชคลาภจากเรื่องของการค้าการขายติดต่อเนี่ยมีโอกาสที่จะมาจากเพื่อนฝูงหรือการเข้าสังคมหรือการพูดคุยกับคนอื่นรวมถึงในช่วงนี้เองคนลัคนากันย์เนี่ย ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะห่างเหินกันบ้างหรืออาจจะมีเพศตรงข้ามเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยไม่สบายอกสบายใจรวมถึงในช่วงนี้เองคนรักคณากันเนี่ยให้ระวังเรื่องของสุขภาพมาจากเรื่องของโรคนอนไม่หลับหรือในเรื่องโรคของความเครียดได้ด้วยรวมถึงในช่วงนี้เองคนรักคณากันเนี่ยจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของการซื้อบ้าน และการซื้ออสังหาริมทรัพย์รวมถึงมีโชคลาภมาจากบุคคลในครอบครัวเช่นพ่อแม่พี่น้องหรือว่าบุคคลรอบข้างเนี่ยนำโชคลาภมาให้ท่านนั่นเองโดยคนรักคณากันเนี่ย เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณวันที่สิบสามเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงวันที่สิบสามเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองนะครับ ก็ขอจบคลิปคนเกิดลัคนากันย์ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ